สวัสดีครับ พาทุกท่านมา ยังสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับ ตามคอนเซปต์ที่ว่าปลูกเองกินเอง ขายเอง กำหนดราคาเองนะครับ แล้วก็มีความสุขเองนะครับ บนพื้นที่1ไร่ให้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ ขนาดนี้พาทุกท่านมาดูตอน น้อยหน่านะครับ น้อยหน่า นะครับ บักเขียบนะครับ ซึ่ง สวนของเราก็เป็นสวนปลูกแบบผสมผสานนะครับ อันนี้ก็แบบธรรมชาติอีกแล้วนะครับ แบบธรรมชาติอีกแล้วนะครับ ก็อีกประมาณไม่เกิน2อาทิตย์3อาทิตย์นะครับ ก็จะ ผลผลิตของน้อยหน่านะครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างดก นะครับ ถือว่าค่อนข้างดก นะครับ ของเราก็ปลูกกันไม่เยอะนะครับ ปลูกกันไม่เยอะ เนื่องจากพื้นที่เรามีจำกัดนะครับ ก็ เพียงแค่ไม่เกิน10ต้นนะครับ ในพื้นที่ของเรา อย่างตอนนี้ที่พาทุกท่านอยู่ อันนี้ก็คือต้นที่2นะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูกันครับว่ามีกี่ต้น อันนี้ก็คือต้นที่3นะครับ ต้นที่3ซึ่งผลผลิตก็ ครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ โดยที่เราไม่ได้บำรุงปล่อยให้เขา เจริญเติบโตหากิน อยู่แบบธรรมชาตินะครับ ต้นที่3นะครับ อันนี้ต้นที่4ครับ ต้นที่4นะครับ ต้นที่4นะครับ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ ก็คิดว่า กินไม่ทันแล้วครับ5ต้นนี้ถ้าออก นะครับ สุกพร้อมกันก็ ขายครับ ขายนะครับ ไม่ขายก็แจก ไม่แจกก็ ให้ฟรีก็คือนะครับ ก็ลูกค่อนข้างที่สมบูรณ์ บางคนก็ชอบกินน้อยหน่านะครับ บางคนก็ ไม่ชอบนะครับ แต่ทางสวนเราก็พยายามให้มีไว้ผลไม้ประจำท้องถิ่น ของเราของทุกภาคนะครับ ก็คือ เน้นให้มี ความหลากหลายนะครับ บนพื้นที่ที่จำกัดนะครับ เพียง1ไร่ ให้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็คือน้อยหน่านะครับ ก็มีอยู่5ต้น ก็ผลผลิตก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับ ก็ เดี๋ยวคงได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าสุกแล้วนะครับ ทำให้มีกินก่อนนะครับ น้อยหน่า สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม นะครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับ คนทำเกษตร เพียงพื้นที่เล็กๆ เพียง1ไร่นะครับ ที่ปลูกแบบผสมผสาน ตามคอนเซปต์ที่ว่าปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเอง และก็มีความสุขเอง บนพื้นที่1ไร่พอเพียงแห่งนี้ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม สวัสดีครับ